โอ้โหพี่น้อง เช้านี้นะบรรยากาศสดใสจริงๆฮะดูฮะ ดูมัน สดใสซาบซ่านะสเปรดดีจริงๆฮะนี่ ดอกพุทธรักษาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกจริงๆปลูกแล้วไม่ผิดหวัง โชว์ความโดดเด่นของดอกให้ชมแบบนี้เลย โดยเฉพาะสีส้มกับสีเหลืองเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าวันอังคารสบายสบายกันนะ หลังจาก หยุดกันหลายวันหยุดอีกแล้วโอ้โหช่วงนี้ไม่รู้หยุดอะไรกันนักหนา สองวันมั่งสามวันเอ้ยสามวันมั่ง เจอไปหกวันอีกโอ้โห มันมันเกินไปฮะ ทำให้เราแบบ ทำงานกันแบบขี้เกียจขี้เกียจไปด้วย ทำงานแล้วหยุดทำงานแล้วหยุด คือมันไม่หยุดตามวงรอบอะห้าห้าวันหยุดสองวันอะไรเงี้ย แต่มันก็ ก็ยังว่า ตอนนี้มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่กันนะ เริ่มต้นวันอังคารทำงานสี่วันหยุดสองวันเอา ว่ากันไป นะ ก็เช้าเช้าก็บรรยากาศแบบนี้แหละนะ ดอกไม้สวยๆธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศริมคลอง ใครจะสุขใจเท่าน้าเล็กฮะ ตื่นเช้ามามีความสุขทุกวัน ก็ อย่าไปโทษดินฟ้าอากาศฮะ อยู่ที่ตัวเราเอง นะ อยู่ที่ตัวเราว่า เราจะนำพาตัวเองไปทางไหน ถ้าเราตื่นเช้ามา เรา ไม่อยากลุกจากที่นอน นอนต่อ แล้วพอ เลยเวลาทำงานต้องกุลีกุจอ รีบตื่นขึ้นไปเนี่ย ทำอะไรมันก็ ค่อนข้างที่จะผิดพลาดฮะลกลกลนลนหยิบนู่นลืมนู่นลืมนี่อะไรไปเรื่อยนะ แต่ถ้าเรา ตื่นเช้ามา จิบกาแฟชมธรรมชาตินะ สมองปลอดโปร่ง สมาธิมันก็มานะ เนี่ย ทำอะไรก็ จะไม่ค่อยหลงไม่ค่อยลืม เนี่ย เห็นไหม มองไปตรงไหนมันก็มีแต่ธรรมชาติสวยงาม ดอกกล้วยไม้ เนี่ยที่ปลูกไว้ ริมคลองเนี่ย เกาะกับต้นมะตูมเนี่ยเห็นไหม อันนี้หกดอก กำลังเริ่มบานแล้ว บานเต็มหกดอกเนี่ย สวยงามเลย ส่วนนี้เทพมิตร ปลูกพุทธรักษา ดูฮะ ใบงามเหมือนใบกล้วยเลยฮะ พอออกดอกก็ดอกสวยงาม ส่วนนี้ก็จะเป็น ว่านสี่ทิศ สีโอรส ปกติก็จะออกดอกหน้าแล้งนะทีนี้มันเยอะ เยอะมากนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่ากี่หัวกี่หัวเป็นร้อยเป็นพันนะ มันก็ทยอยกันออกนะ บานเรื่อยๆเรื่อยๆจนโอ้โหนี่เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เริ่ม เริ่ม ซาลงไปแล้วนะ เนี่ย กล้วยไม้นะเล็กปลูกแบบนี้ นะ เทวดาช่วยเลี้ยง เนี่ยมองไปทางไหนมันก็สดชื่นฮะ ชื่นบานจริงๆดอกไม้สวยๆเนี่ย ก็อยากจะบอกหลายๆคนว่า ถ้าเราอยากจะ ได้อะไรเราก็พยายามนำพาตัวเองเข้าหาสิ่งนั้นนะ อยากจะได้ความสุขอยากจะได้ความสดชื่นความสบายใจก็เนี่ยเดินเข้าหาดอกไม้เดินเข้าหาธรรมชาติ เราจะได้ นะ จิตใจเราจะได้ผ่องใส แต่ถ้าตื่นเช้ามาเราจากอยากจะมีเรื่องเครียดๆฮะ เปิดไปฮะ นะ การเมือง นะ ไอ้โน่นจับขั้วไอ้นี่จับโน่นจับนี่โอ้โห สัญญาโน่นสัญญานี่ทะเลาะกันอยู่นั่น ไอ้เราแฟนคลับก็เครียดไปด้วยนะ ก็หลังจากที่เลือกตั้งนะเล็กก็ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการเมืองแล้ว ปล่อยฮะให้เป็นหน้าที่ของเขา เพราะเราไปกำหนดอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่เรากำหนดครั้งแรกก็คือ การหย่อนบัตรเลือกตั้งนะนอกนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของ นักการเมืองไป นะ เราก็มาโฟกัสกับตัวเอง ดีกว่านะ เออ มีหลายคนนะ ทำคลิป ก็ เหนื่อย เชื่อว่าเหนื่อย โอ้โหทำรีวแล้วจะได้ตังค์ได้ตังค์เท่านั้นเท่านี้เป็นหมื่นเป็นแสน คนที่เขา ประสบความสำเร็จเขาก็เอามาโชว์เหลือเกินบอกว่าอืม ได้ เพราะฉะนั้น กฎของเขาบางทีก็บอกว่าเออ ก็หลายคนก็บอกว่า ต้องไปดูคลิปเพื่อนให้จบนะอะไรอย่างเงี้ย นะ คือ ลองคิดดูเราลองมาไตร่ตรองดูนะ เรามีเพื่อนอยู่ สักร้อยคน อ่ะ ดูคนละสองนาทีสามนาที วันหนึ่ง สองสามร้อยนาที กี่ชั่วโมงไปล่ะ ห้าหกชั่วโมงคุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะ คิดว่าเออจะมาสร้างรายได้จาก YouTube โดยการ ไปดูคนอื่นตามไล่ดูคนอื่นจน วันๆเราไม่ได้ทำอะไร นะ ไปตามคอมเมนต์ทุกคนเนี่ย ไป ตามดูทุกคนให้ได้เพราะนั้น เราลองมาคิดวิเคราะห์ดู ถ้าเราทำอย่างนั้น วันๆเราจะได้อะไรบ้าง บางทีเราอาจจะกลายเป็นเหยื่อนะ นะก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะ การทำรีวหรือว่าทำอะไร คลิปต่างๆไม่ใช่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ดีฮะแต่ว่าเราจะต้อง แบ่งสรรปันส่วนแบ่งเวลาให้เขา ให้เหมาะสมนะงานในหน้าที่ไม่เสีย งานที่ทำไม่เสีย นี่แหละ แล้วถ้าเราไปทำแล้วเราคาดหวังเรื่องของเงินทอง เอาเงินทองเป็นที่ตั้ง ไม่ได้เราจะผิดหวัง แต่ถ้าเราทำเพื่อบันเทิงทำเพื่อความสนุกทำเพื่อ เก็บข้อมูลนะ เราจะมีแต่ได้กับได้ ทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยเราจะมีแต่ได้กับได้ นะ ได้เพื่อนได้ฝูงได้ความบันเทิงนะได้เก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะเนี่ย ผ่านไปปีนี้ปีหน้าเออเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ย คลิปที่คุณลงวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ยเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงอืม นี่แหละ เราต้องเข้าใจนะ แต่ว่า ทีนี้พอมาเข้าสู่การทำคลิป หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเข้าดูหน่อยเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย บางคนมันไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลย นะ เราทำคลิป เราจะต้อง คิดว่า ให้คนที่เข้าชมเรา ได้ประโยชน์อะไรบ้าง นะ หลายคนจะบอกว่า เห็นคนอื่นเขาทำไม่เห็นอะไรมีสาระอะไรเลยแต่คนเขาดูเป็นแสน นี่ อันนั้นเขาอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดารานะเขาทำอะไรมันก็ตลก นะ คือเขากลายเป็นเหมือนกับนักแสดงเหมือนกับดาราไปแล้วนะ เพราะนั้น คนก็จะติดตามชีวิตเขาแต่อย่างพวกเราล่ะ เรายังไม่ได้มี ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์เรายัง ไม่มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ เนื้อหาสาระ ที่น่าสนใจที่แตกแหวกแนวไปจากชาวบ้านเขานะ นะ เหมือนกับน้าเล็กนี่แหละตื่นเช้ามาจิบกาแฟทุกวันทุกวันเฮ้ยได้อะไร ก็ มีความสุขไงฮะ เรามีความสุข ใครจะดูไม่ดูเราก็ไม่ได้ไป บังคับใครนะ แต่สิ่งที่เราได้คือเนี่ยความสุขของน้าเล็กได้จิบกาแฟกับธรรมชาติได้คุยได้แบ่งปันนะ ได้ฝึกได้เรียนรู้ในการทำคลิปได้ฝึกทักษะในการพูด เห็นไหม มันมีเวทีไหนที่จะให้เราได้พูดได้ขนาดนี้ และการพูดของเรามันก็ต้องมีกฎของมีกฎมีเกณฑ์อีกว่าเราจะพูดได้ขนาดไหนพูดได้ ในสิ่งที่สมควรพูดแค่ไหน นี่แหละ ทุกอย่างเราก็ต้องเรียนรู้นะ กฎต่างๆที่เขาตั้งมาถ้าเราอยากจะ สร้างรายได้เหมือนเขา เราจะต้องมี ทำตามกฎทำทำตามกติกาของเขา จะมาทำตามใจเราเองทุกอย่าง ให้เขาจ่ายตังค์มันก็เป็นไปไม่ได้ พอเขาทำธุรกิจเขาก็หวังอยากจะ ได้จากเรา ไม่ใช่ว่าให้เราอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะ หลายคนไม่รู้กฎเลยแม้แต่น้าเล็กเนี่ยทำคลิปรีวหรืออะไรเนี่ยน้าเล็กก็ยังไม่รู้กฎแต่เรื่องของ YouTube นะ น้าเล็กก็ ถือว่า แม่นพอสมควรนะถึงไม่สุดแต่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะ แล้วน้าเล็กก็ทำอย่างมีความสุขด้วย นะ มีเงินไหลเข้าทุกวัน จิบกาแฟก็มีเงินเข้า แต่ว่าไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยก็คือ เราได้แบ่งปัน ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ ได้ มาจิบกาแฟอย่างมีความสุขแล้วได้ตังค์ด้วย นี่แหละ ชีวิตของน้าเล็กก็เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าโชคดีของหลายๆคนที่ ยุคนี้จะเป็นยุคของแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ อะไรก็สร้างรายได้ TikTok ก็สร้างรายได้ น้าเล็กก็ยังไม่ได้ไปศึกษา TikTok เลย แม้แต่ทั้ง Reel ก็ยัง ไม่ได้ศึกษาอะไรนักหนานะแต่ว่าก็ทำทำไปก่อน นะทำสไตล์ของ YouTube นั่นแหละนะก็คือแบ่งปันความรู้กัน ให้ความรู้ให้ความบันเทิงนะ ก็หวังว่าหลายๆคนที่เข้าฟังน้าเล็กเนี่ยจะ เข้าใจนะว่าหลักการทำคลิปหลักการ สร้าง รายได้พวกนี้มันต้องมีกฎมีเกณฑ์นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราสร้างคลิปสร้างอะไรเนี่ย ต้องให้ผู้ที่เขาชม ได้ประโยชน์ด้วย ถ้าไม่ได้ประโยชน์เขาไม่เข้ามาดูหรอก นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ